สวัสดีครับ วันศาสตร์จีนนะครับ ยี่สิบสาม ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่หมอมาจะสรุปทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับในคลิปนี้ ให้สำหรับคนที่ จะ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะครับใน สี่สิบ จังหวัด สีแดงเข้มของการล็อกดาวน์ล่าสุดนะครับ ซึ่ง จะเหลือเวลาแค่ประมาณสัก ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ประมาณสัก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ประมาณสัก ยี่สิบหก ชั่วโมงนะครับ ในการสมัครเป็นผู้ประกันตนนะครับ ก็เขาสรุปออกมาหลาย ๆ อย่างแล้วนะครับ ว่าผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะครับ ใน สิบ จังหวัด สิบสาม จังหวัดนะครับ หรือในทั้งหมด ยี่สิบเก้า จังหวัดนะครับ ที่สมัครก่อนวันที่ สิบ เดือน สิงหานะครับ ซึ่งเขาสรุปไปนะครับ เป็นข้อมูลที่ไปสรุปประมวลผล ในวันที่ สิบแปด นะครับ ที่ขึ้นว่าได้สิทธิ์นะครับ ก็จะถูกได้รับการโอนเงินนะครับ ดังต่อไปนี้ก็คือ เอ่อเขาจะเริ่มโอนมาตรา สี่สิบ เนี่ยในวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ โดยเริ่มโอนจาก สิบสาม จังหวัดแรกนะครับ ซึ่งเขาจะโอนทั้งหมด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก สามวันวันละ หนึ่งจุดห้า ล้าน คนนะครับ ซึ่ง จะโอนใน สิบสาม จังหวัดแรก หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็จะโอนใน สิบเก้า จังหวัดหลัง นะครับ โดย สิบสาม จังหวัดแรกจะโอนตามเลขบัตรประชาชนนะครับ อาจจะขึ้นต้นด้วย หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด อะไรพวกนี้ครับ ไล่ไปตามวันวันละ หนึ่งจุดห้า ล้านคนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนที่ลงสมัครได้ แล้วเช็คไปแล้วนะครับ ที่ฐานข้อมูลวันล่าสุดที่ สิบแปด นะครับ ขอให้ได้ทุกคนนะครับ ก็พี่หมอก็เลยต้องพูดถึงคนมาตรา สี่สิบ อีกครั้งหนึ่งครับ ว่าคนที่ยังไม่สมัคร คุณรีบสมัครนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่มีอาชีพอิสระ นะครับ และยังไม่เคยเป็นผู้ประกันตน หรือเคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสามสามเก้า แล้วออกมาแล้วนะครับ สมัครได้เลยครับ มาตรา สี่สิบ นะครับ เพื่อ รับสิทธิ์เยียวยา ห้าพัน บาทได้นะครับ แล้วก็คุณสมบัติของมันก็ไม่มีอะไรมากครับ มาตรา สี่สิบ ก็คือคุณอายุมากกว่า สิบห้า ปี ไม่เกิน หกสิบห้า ปี คุณมีสิทธิ์สมัคร แล้วก็มีสิทธิ์ได้รับการเยียวยานะครับ อาชีพนักบวชสมัครได้แน่นอนนะครับ พี่หมอเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรครับไป สำรวจมาแล้วนะครับก็จะมีตัวสำนักงานประกันสังคมจังหวัดตากนะครับไปสัมภาษณ์ ภิกษุรูปหนึ่งนะครับที่สมัครซึ่งพี่หมอก็เห็นด้วยครับเพราะว่าจะให้ พระสงฆ์นะครับไปเข้าโรงพยาบาลสงฆ์อย่างเดียวก็ดูกระไรนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ยังอยากจะได้สิทธิ์เรื่องรักษาพยาบาลเรื่องในในในเรื่องของ สิทธิ์ถึงแม้ สี่สิบ ไม่มีรักษาพยาบาลนะครับแต่เขาก็อยากได้สิทธิ์อื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับก็ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าพระสงฆ์ส่วนใหญ่ไปรักษาพยาบาลที่ไหนก็คงจะได้นะครับพี่หมอเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ เรื่องของตัวการ เยียวยานะครับก็ แบ่งเป็นประเภทตามนั้นนะครับแล้วก็เคล็ดลับนะครับในการที่จะสมัครเราได้ก็คือคุณต้องไปสมัคร แล้วจ่ายเงินนะครับ ขาใดขาหนึ่งที่สิบเก้าจังหวัดที่เหลือครับ ก็ หวังว่าทุกคนนะครับที่มาเห็นคลิปนี้เราไปสมัครให้ทันนะครับ ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ พอคืนวันที่ยี่สิบสี่คนที่สมัครไว้แล้วนะครับที่มีชื่อ ในฐานข้อมูลวันที่ สิบแปดกรกฎาคมขอให้ได้เงินทุกคนครับโชคดีครับราตรีสวัสดิ์ครับ